Minecraft เป็นวิดีโอเกม sandbox ที่ถูกสร้างขึ้นโดยนักออกแบบชาวสวีเดน มาคัส เพอร์สัน ต่อมาได้ถูกพัฒนาโดยเอ้ยโมยังสตูดิโอ เกมนี้ผู้เล่นจะทำบล็อกสิ่งต่างๆได้อย่างอิสระ ไม่มีเนื้อเรื่องที่ชัดเจนเพราะผู้กำหนดเนื้อเรื่องคือ ผู้เล่นที่จะต้องสร้าง เอาชีวิตรอด และ Minecraft ได้จัดเป็นเกมอินดี้อันดับหนึ่งของโลก พอเราเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ Minecraft เนี่ยนะ เราจะนึกถึงชื่อ Hypixel เป็นเซิร์ฟแรก ใช่แล้ว เราเข้าสู่เนื้อหาเรียบร้อย ตัดเข้า intro Hypixel ถูกสร้างขึ้นในวันที่ สิบสาม เมษายน ปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม โดยไซมอน คอลินลาบราม โดยไซมอนนั้นเริ่มต้นจากการเป็น map creator กับเรสสุด เขามีช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งนำนำเสนอในทาง map ของ Minecraft ก่อนที่จะสร้าง Hypixel Network ของตัวเองในที่สุด เดิมเซิร์ฟเวอร์ Hypixel เป็น map ของไซมอน ต่อมาได้ขยายไปสู่การสร้าง map ที่มีเอกลักษณ์หลายอย่าง ซึ่งนับแต่นั้นมาได้กลายเป็นเซิร์ฟ Minecraft มินิเกมที่โด่งดังที่สุดตลอดกาล จนกระทั่งทำสถิติ Guinness World Record หลายรายการ ในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า พบว่าเซิร์ฟเวอร์มีค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน ในการบำรุงรักษาเซิร์ฟเวอร์ ในเดือนเมษายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบ เซิร์ฟเวอร์มีผู้เล่นพร้อมกันมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนอย่างสม่ำเสมอ โดยสูงที่สุด สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนในวันที่ สิบหก เมษายน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบหก Hypixel มีผู้เล่นไม่ซ้ำกันทั้งหมด สิบ ล้านคน ตามเวลาที่ Hytale ประกาศเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม คริสตศักราช สองพันสิบแปด ต่อมา Hypixel ได้ขยายเซิร์ฟเวอร์ในประเทศจีน ในเดือนพฤษภาคม คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด Hypixel ร่วมมือกับ NetEase ผู้จัดพิมพ์ Minecraft China เพื่อเปิดตัว Hypixel เวอร์ชันประเทศจีน ซึ่งบางครั้งเรียกว่า Chipixel <laughs> เวอร์ชันแยกของ Minecraft Server Hypixel นี้จะดำเนินการแปลด้วย NetEase ซึ่งส่วนหนึ่งคือมาจากความร่วมมือของพวกเขา เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบ NetEase ประกาศว่าเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันภาษาจีนจะปิดตัวลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบ เนื่องจากหมดอายุข้อตกลง มินิเกม ใช่แล้ว ถ้าเกิดพูดถึง Hypixel มันก็ต้องมีมินิเกมอยู่แล้ว ซึ่งที่จะยกมาตัวอย่างก็คือมินิเกมดังๆของ Hypixel Bed War มินิเกมสงครามเตียงที่ทุกคนชื่นชอบและผมก็เป็นหนึ่งในนั้น Bed War เป็นเกม Minecraft บนเซิร์ฟเวอร์ ที่มีคนเล่นเยอะที่สุดใน Hypixel มันเป็นหนึ่งในเกมนิยมมากที่สุดใน Minecraft ได้รับการปล่อยตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด Skyblock เป็นมินิเกมแนว Survival บนฟ้า โดยมีผู้เล่นพอๆกับ Bed War แต่ Skyblock ระบบของ Hypixel จะไม่เหมือน Skyblock ปกติทั่วไป เพราะมันดีกว่าในเรื่องต่างๆ ระบบ Community และอีกมากมาย Murder Mystery Murder Mystery เป็นเกมเอาชีวิตรอดแบบทีมบนเครือข่าย Hypixel เผยแพร่สู่ Prototype Lobby เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด และได้รับการปล่อยตัวเต็มในวันที่ ยี่สิบ กันยายน คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด Skywars มินิเกมแนวเอาชีวิตรอดผู้เล่นและทีมแต่ละคนจะเกิดบนเกาะของตัวเอง และมีเป้าหมาย และมีเป้าหมายคือผู้เอาชีวิตรอดคนสุดท้าย หรือทีมที่ยังมีชีวิตอยู่ และยังมีมินิเกมอีกมากมาย แต่ขอยกมาเฉพาะประเด็นหลัก หัวข้อต่อไป rank หรือยศ ยศ วี ไอ พี สามารถใช้คำสั่งทับ replay ได้ ซึ่งเป็นการทับซึ่งเป็นการ replay เกมที่เราเพิ่งเล่นไป และบินใน spawn ได้ นั่นแหละข้อดีมีเท่านั้น วี ไอ พี Plus คุณสมบัติใช้คำสั่งของยศที่ต่ำกว่าได้ และสามารถใช้คำสั่งทับ create guild ได้ ไม่รู้อ่านว่าไกหรือกิวอะ <laughs> เอ็ม วี พี คุณสมบัติเหมือนกับยศ วี ไอ พี บวก แต่มีค่า Extended Garbage High Military Box Open Level Exclusive Cosmetic สูงกว่ายศ วี ไอ พี ถ้าเกิดพูดง่ายๆก็คือยศ วี ไอ พี บวกกับยศ เอ็ม วี พี มันก็เท่ากันเนี่ย ยศ เอ็ม วี พี Plus คุณสมบัติใช้คำสั่งของยศที่ต่ำกว่าได้เหมือนกัน และสามารถขี่สัตว์เลี้ยงได้ ขี่คนก็ได้ สามารถเลือกแมปได้ประมาณนี้ และ rank ต่อไป rank ที่ทุกคนชื่นชอบ เอ็ม วี พี Plus Plus คุณสมบัติใช้คำสั่งของยศที่ต่ำกว่า สามารถสร้างเกม private ได้ ทับ nick ได้ แต่ยศ เอ็ม วี พี บวกบวกมีให้เช่าตั้งแต่ สามสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และ หนึ่ง ปี โดยมีให้เช่าเท่านั้น Rank YouTuber คุณสมบัติเหมือนกับยศ เอ็ม วี พี บวก plus plus แต่ไม่สามารถซื้อได้โดยต้องมียอด sub สามหมื่น sub subscribe ขึ้นไป ข้อดีก็คือ หนึ่ง เท่ สอง ถาวร ถ้าช่องคุณคนติดตาม เยอะยังเยอะกว่า สามหมื่น คน แต่ถ้าเกิดคนติดตามคุณน้อยลงอาจจะโดนยึดยศ โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อนละกัน ถ้าเกิดสมมุติมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี่ด้วย บางทีข้อมูลอาจจะผิดพลาดไม่ตรง หรือว่า บิดเบือนไปก็ขออภัยไว้นะ ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ เจอกัน